นึกถึงสมุนไพร นึกถึงตำรับไพรหลวง ตำรับไพรหลวง ตำรับไพรหลวง สไนเปอร์ มากิลูทีน ย่าเย็น ดีวา ยาริศสีดวงทวารเพชรสังฆาต และกาแฟเซิ้งคอฟฟี่ กาแฟดีไม่มีน้ำตาล
เราไปรำงานถาด <laughs> มือสุดท้าย <laughs> จักสิถามมาเล่าอย่างผู้นี้แหงงามตัวดี ซาอย่างคนเขี่ยวหมากนี่ผู้นี้แหงงาม <laughs> เนาะเห็นว่า คอยเห็นคนงามบ่ได้เลยแม่ เป็นอย่างผู้นี้ แม่นว่าเด้อคำไปขาพัดเจ้าพี่นำบาสายยนขาพัดเจ้าพี่นำบาสายยนเป็นหมอลำมาโดนอิทธิวลิวลีลุงเอ้ยลุงแต่อายุ14หอดปัจจุบันเดียวที่อายุฉัน60ขอนหมอลุงเอ้ยลุงไปหมอลำน้ำนอน้ำเสือน้ำใสเลี้ยนนั่นล่ะเลี้ยนลำจากพี่ชายมาแต่หน่อยหน่อยหน่อยนะพอสอนลำให้คอยนักเอวหัวใสซื้ออาจารย์มิชัยจิตทำลำเลิศเป็นนั่นเด้อ เศร้าก่อนเอาเศร้าก่อน บ่หลาคือเฮ็ดหน้าดอก <laughs> นี่ลูกละนี่ลูกละ จะคนสามคนบอกสามคนขอบคุณครับ จ้า ขาดตอนเลยข่อยบัดนี้ กำลังขึ้นอ่อนเบิดบาด <laughs> โอ้ยเด้อ เอาไปจานเอาไป หมอแค้นข่อยอ่อนแอแหล่เลยวะ เจกบ งานหนางานในบ่ต้องจ้างเด้อ เอิญกสิมาดอก ท่านมีน้องสาวผู้งามปานนี้ <laughs> แม่นว่าเด้อคำมาขาพัดเจ้าพี่นำบาสายยนขาพัดเจ้าพี่นำบาสายยนเป็นหมอลำมาโดนอิทธิวลิวลีลุงเอ้ยลุงแต่อายุ14หอดปัจจุบันเดี๋ยวนี้อายุฉัน60หอดหมอลุงเอ้ยลุงไปหมอลำน้ำนอน้ำเสือน้ำสายเลี้ยนนั่นล่ะเลี้ยนลำจากพี่ชายมาแต่หน่อยหน่อยหน่อยนะพอสอนลำให้คอยนักแอวหัวใสซื้ออาจารย์มีชัยจิตทำลำเลิศเป็นนั่นเด้อเป็นผู้ให้กำเนิดลำโอก่อนนี่ละเด้อคู่สอนสายยนต์ขากเนมอสายยนต์นี่ก็ได้เริ่มแต่โอลันนอจะว่าใดเป็นหมอลำนี่พังพังลุงเอ้ยลุงไปหมอลำตัวอย่างลูกเมืองอุบลสื่อสายยนต์สายยนต์ไผไผกันหนูไปทางหมอลำคู ลำคูลำสิ่งลำแผ่นลำมีแบบมีแผนมีคู่มีเหล่าเด้อแม่นเด้อว่าแม่นหมอหาเฮาหาห้องหาหอนลำนั้นละลำมีกับมีก่อบางเรียนมาคบคู่เป็นนั่นเด้อเป็นพระเอกลำมูลำสิ่งลำเฮินลำนั้นแล้วลำเอาเบ่งเอาเงินซื้อรถจนขี่หมอใส่ยศไปคนรอตันนี้ถือมันสินทำนองเอ้ยน้องเขาบอดีคันลำสูลายาสูบหอดนั่นเด้อเขาบ่ใบบอลลูก บอลลูกปัวกองบอกเกษยนคนถือศีลถือธรรมเป็นใหญ่บ่ฝักไฟในสิ่งมื่นเมาน้องเอ้ยน้องผิดกฎหมายบ่เอาผิดธรรมบ่ต้องหมอใส่เจ้าหนากี่ทั้งลำลองลำลองมาโดนจนแก่แต่บ่รวยบ่ลำลำแล้วเหงจนหมอใส่จนไปคนถือศีลหาภาวนาทุกเศร้าคำเสือในธรรมพระ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมหมอลำธีรวัตรครับผม
หมอลำหอมจันทร์ดาวดวงเด่นค่ะ
ครับมื้อนี้หมอลำดีหมอลำดังธีรวัตรหอมจันทร์ครับเอาสมุนไพรดีๆมาฝากพี่ต่อน้องครับสำหรับพี่น้องที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพครับ ว่าสิเป็นปวดแข้งปวดขา
ปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดแอวกระดูกทับเส้น
ครับ ยังอีกครับบัดนี้
เบาหวาน
เบาหวานความดันตำรับไผ่หลวงครับตำรับไผ่หลวงฝากพี่ฝากน้องไว้เนี่ยก็แล้วกันครับพี่น้องทางบ้านเฮาก็แล้วกันครับ
ความดัน ค่ะ
ปวดแข้งปวดขา
ปวดแข้งปวดขา ปวดหลังปวดแอว
ยังอีกก็ ปวดหลังปวดเอว
กระดูกทับเส้น
กระดูกทับเส้น
อันนี้นอนบ่หลับก็ยังกินแล้วก็ยังนอนหลับ
นอนบ่หลับกินแล้วนอนหลับ
แม่น
ปาดที่โธ
รักษาสุขภาพ
เบาหวานสำคัญ
แม่น
ความดัน
ความดันเบาหวาน
สำหรับพี่น้องที่กินยาหลายๆครับใส่ตัวนี้ครับ
มันเป็นสมุนไพร
ครับตำรับไผ่หลวงตำรับไผ่หลวงสมุนไพรดีๆจากธีรวัตรหอมจันทร์กันแล้วกันนะครับขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องครับพอกันไหมเด้อครับธีรวัตรหอมจันทร์ครับ
โทรมาด่วนที่ 061 945 4455 061 945 5445 และ 099 474 4445 เก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วประเทศ
เจ้าพระเจ้าคงมาประวันไหวคิดแต่ว่าเกิดมาในโลกไตแพ้กอยู่ซ้ำตายเด้อคุณแม่บ่ว่าหญิงหรือชายรังกันทางสิ้นไม่แต่ดินถมหนามรณะมาปังเด้อคุณแม่ข้าตอนยังอยู่นี่ยุนนี่ทำดีไว้ใส่ตนไผนั่นแล้วพระกนีบ่พ้นดอกคอคนเท่าแม่นบ่รวยหรือโจรนางมีดีใดเด้อคุณแม่แล้วแต่ไผทำไว้บุญกรรมเข้าก็สรุปลงวางขนนุ่มจอนบ่อนมันแต่ก่อนนั้นเข้าเมื่อลำดังแต่ก่อนนั้นเข้าเมื่อลำดังไผก็ฟังสายยนต์มวนน้ำจนเจงไปลำแสพระก็ยังย้อนยองย้อนยอว่าสายยนคนหล่อสัตว์ท่ายึกงอน้ำจากบ่อนเศร้าเดียวดินเด้อเดียวขาพัดจับว่าเศร้าดินเศร้าด่างเด้อคุณแม่ละแม่คนมาฟังกับบ่มีไผเตืองมีนั่นเด้อมีแต่เครื่องหูซ้ำลำดุนคนสตาตกไตคิวย่อหิวบ่เกินคนบ่เอินทำข่าวสายยนคนบ่เอินทำข่าวสายยนบ่ความจนความถูกเล่นทำน้ำตองเมื่อคุณแม่มีปะมองมือหน้าไผมาบ่อยากแวไปหาไผมีแต่เบิดแทนแลแทนแลบ่แลสิ่งเบิกเลยมีอันละมีแต่เขาเว้าเย้ย เอาใจหัวเฮยทั้งยันคนหากันมาสร้างทางดังป่านมาจังแม่นนอวาสนาคนนี้คนนี้เข้าวิพธรรมเขาจนถูกอยากให้คนไก่ห่างเหินเด้อคุณแม่เกินทะคำเบิ่นเดินเท่าเก่าเฮาจาวาสนาของคนแข่งกับบ่มีใดบางที่ไข่บางที่แย่บางที่ตกต่ำย้อนบุญกรรมแต่เข้าโบราณเว้าแม่นจริงแม่นจริงโบราณเว้าแม่นจริง ทุกเพิ่นบ่ว่าดีมีเพิ่นจังว่าพี่น้องลุงป่าจังว่าหลาน แม่นบ่ โบราณกล่าวไว้ว่าคนดวงดีไปขี่กับพ่อเห็ด คนดวงซวยเล่นมวยกับแพ้ แนมเห็นโตอยู่แต่แท้ก็ลงบ่ถือ <laughs> แม่นว่าจะว่า บัดนี้ขอเกี่ยวจักก่อนเบิ่งก่อนนะระหว่างน้องสาวกับเอื้อยคอยสิเอาผู้ใดละบาดดิ เออ บ่ต้องเลือกเอาเอื้อยรถบ่ เอาทั้งสองเลยว่าซั่นว่า เฮาว่าอยู่แล้วแต่ว่าเขาเจ้าสิเว้านำเฮาบ่ แล้วเบิ่งหน้าเอ็นเต็งเหลงว่าแม่นสะพานหักคือสิมาเกี่ยวข่อยนอบัดนี้ว่า อากะสร้างเถาะขี้ไล่ก็มีหำอยู่ดอกนอแม่นบ่เจ้าว่า แม่นว่าเด้อคำข้าเหลียวเห็นหน้าจากเขามาเป็นแวนเหลียวเห็นหน้าจากเขามาเป็นแวนเป็นแวนเอาจากแสนดอลลาเงินเจ้าขาดองขอแต่งน้องเอาพอไหมหนูขอแต่งน้องเอาพอไหมหนูเสียเอาหมูจากตูแต่งงานกับพ่อเสียได้เจ้าว่าเห็นกันบัดแกมาเห็นนางบัดถ้าว่าเห็นเจ้าเมื่อสายเสียได้เด้สั่งบ่พอแต่อายหนุ่มแวงแวงน้องเอ้ยน้องน้องสิเพ่งป่านไหนคาดองของเจ้าสู่ไข่เข้าไปขายหน้ามวนใส่ขายงัวแม่งองหน้าหน่อยแม่พันเงินแต่งนั้นน้องสิว่าจักแสนอาเวนจากวงสั่งถุงสวมกอยเอาสายสอยทองคำเส้นใหญ่เอาสายสอยทองคำเส้นใหญ่นั้นจักบาทกันได้สิยอมใหม่1 โลแต่งผู้กูทองแทงเอาไหมแต่งผู้กูทองแทงเอาไหมสิเอาหลายปันใดว่ามาเลยน้องเอาจากของเงินทองจากตาเอาจากของเงินทองจากตาขาดองของอีหลาลองเว้าเบิ่งดูไผการหูเฮาอยู่คนกินไผกะหูเฮาอยู่คนเกได้นี่สวยพ่อพินแต่นั่งย่างเศร้าใช่คนถ่อมานั่งเป็นคนหนุ่มคนละไว้ละลุนขันเว้าหุ่นก่อไอพอทออายุสังขารไอพอทออายุสังขารว่าแต่วัดเรื่องเรื่องอุ่นพ่อใจอายไต่นำละบ่เสียอะไรเลยนะ เลยหน้าเฝ้าไปเกิดชาติไม่ให้มันท่านมูเจ้าเข้ารุ่นคนเดียวในชาตินี้ไม่เกิดก่อนเธอหลายในชาตินี้ไอเกิดก่อนเธอหลายโหลดพ่อดีกันชาติรุ่นรอด้วยคนสวยเอ่ยฮัลโหลใช่ชาติใหม่คนสวยเอ่ยฮัลโหลใช่ชาติใหม่จะเฝ้าแก่เฝ้าเฒ่าฮัลโหลอายได้ดู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หมอลำหอมจันทร์ดาวดวงเด่นค่ะ
หมอลำธีรวัฒน์เวรุวันครับ
มามื้อนี้ก็อยากฝากไว้ในเด้อสำหรับกาแฟ เซิ้งคอฟฟี่ กาแฟดีเพื่อสุขภาพ
เซิงคอฟฟี่ กาแฟดีเพื่อสุขภาพ
จ้า ไม่มีน้ำตาล
บ่มีน้ำตาลดีครับแม่นอยู่
สำหรับผู้ที่มีโรค เป็นโรคความดัน
ความดัน
เบาหวาน
เบาหวาน
โรค ไขมันในเส้นเลือด
ครับแล้วผมชิมเบิ่งนี่ก็หอมหอมเด้
จังซี้
รสชาติดี
แม่น
หอมเงี้ยวเอาหอม
<laughs> แม่นอีหลี
อีหลี
รสชาติดี ผู้ที่รักสุขภาพ
ครับฝากไว้กับพี่กับน้องทางบ้านนี่ด้วยครับ
ฝากไว้ ค่ะ
ครับแฟนเพลงแฟนหมอลำพี่น้องอยาก บริโภคกาแฟแซ่บๆครับกาแฟเพื่อสุขภาพ
แม่น
ครับเป็นเบาหวานก็กินได้ครับ
กินได้
กินได้ครับผมเพราะว่าน้ำตาล 0%
อันนี้บำรุงสายตาพร้อม
ครับ
บำรุงสายตา
ชะลอความแก่
แม่นแล้วก็ เฮ็ดให้เราย่อยง่ายแล้วก็ถ่ายง่าย
ครับถ้าไง
ขับถ่ายง่าย
ผู้ขี่บ่ออก2 มื้อ 3 มื้อนี่กินนี่
แม่นผิวพรรณก็ดี
5 นาทีเข้าห้องน้ำรถ
ผิวพรรณก็ดี
เป่งปัง
เปล่งปลั่ง
สดชื่นแจ่มใส
แม่นเพราะว่ากินลงไปแล้วมันสิไปเพิ่มคอลลาเจน
ครับกะปี้กระเป๋าฟังได้ซื่อแล้วครับกาแฟเซิงครับ กาแฟเซิง
<laughs> ผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะเพื่อสุขภาพมาแนะนำให้แฟนคลับแฟนหมอลำ
ครับ
ได้ดูแลสุขภาพกัน อันนี้ดี เพื่อสุขภาพนะคะ
ครับเป็นกาแฟสมุนไพรครับผมฝากไว้
รสชาติเป็นไดรสชาติ
แซ่บครับหอมครับรสชาติกลมกล่อมครับ
กลมกล่อมบ่ นั่นล่ะของดีบอกต่อ ให้พี่ให้น้องเฮาได้ลองซิมเบิ่งเด้อ
ครับฝากไว้ครับพี่น้องครับ
อยากสุขภาพดีลองเบิ่ง
เซิงกาแฟกาแฟเซิงครับ
กาแฟเซิ้ง
ฝากไว้กับพี่กับน้องนะครับ
คอฟฟี่ ค่ะ
โทรมาด่วนที่ 061 945 4455 061 945 5445 และ 099 474 4445 เก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วประเทศ
ดูให้เราอายแน่นู ลาลา ในโจกโลกฟ้า เจ้าอยากได้อีหยัง อยากมีหยัง อยากไปหม่องใด บอกพ่อใหญ่ที่ละน้อง <laughs> ขอบคุณครับลำรวยเด้อบ่าวเด้อลำรวยลำรวย เอายาวเบิ่งดูบาทนี่ ผมเอาบ่ได้ครับขอบคุณหลายๆครับเอาบ่ได้อีดีครับ อันผมแพ้ตัว คันเอาละมันบ่มีเสียงเสียงเบิด คันได้ผู้จบจบงามๆจังสิบ่พี่น้องบ้านพ้นด่วนเอ้ย ได้ควงขึ้นบิ๊กซี่นี่ แม่นบ่อาย อยากได้ผู้งามๆจังสี่ละขึ้นบิ๊กซี่โลตัสมันจังบ่อายผู้ใดแม่นบ่อายยาวจะว่า ครับ อยากจะมีรักเชียวอยากจะมีรักเชียวจะพาไปเที่ยวเคลียร์คลออยากจะพาไปโชว์เรามีแฟนโกจริงเนาะให้คนได้รู้เราได้มีแฟนหล่อให้เขาได้ยอมเราก็ได้มีแฟนสวยให้คนได้เห็น เรามีคู่สำรวยหากเป็นแฟนสวยๆจะพาไปเที่ยวเดินโชว์ มีแฟนโกเสพาไปโชว์ตามบันตามซองมีแฟนโกเสพาไปโชว์ตามบันตามซองให้คนได้ยองแฟนพี่ผู้งามเขาเล่นน้ำบ่อยเกี่ยวหงหาเสียอาสารับสวนขั้นใดมีไผบ้างสิไปเป็นนางดวงแก้วของพี่คณะมีมือนี้มือนี้เผชิญยิ้มสูง มา ว่าไงแล้วนะบอกมาเลยเธอ จะเสนอเท่าไรราคาเอา160,000หรือเช่า150,000เอา160,000หรือเช่า150,000เท่าใดราคาว่ามาน้องลองเบิ่งเงินบ่ถึงเสื่อมไว้เสื่อมไว้ลำนะกระจังแทนหากไม่มีเงินแสนรักต้องแพ้คนรวยอยากจะมีแฟนสวยก็ต้องพร้อมด้วยเงินแสนไม่มีเงินแสน ก็ไม่มีแฟนสาวอยากจะมีแฟนสวยก็ต้องร่ำรวยไม่เบาถ้าหันก็เขาไม่เอาแถมยังโนยอุกใจเด้ละมาอุกใจเด้อุกใจเด้ละมาอุกใจเด้อุกใจเด้ ใจเด้ละมาอุกใจเด้อุกใจเด้บุญใดมันตำปัสนาหมอลำมันพอสำนีสำนิวสำนีสุมนีบุญได้แม่นพอถึงสั้นแล้วน้องนวลไม่นวลนวลนะอัดตัวไม่นวลนวลนะ ทั้งตาเจ้าสักไทยในเป็นของใครก็สีน้ำไปเอาเป็นของเขาก็สีน้ำไปทื่นเสียเหมาเบิดคืนเอาจนแจงเอาจนแจง จาก3 ทุ่มหมดตี 5สิบ่ได้อยู่บ่จาก32ทา ปล่อยพอกันไหมเนาะดุทะดุทาย
เขามักสาวสอบเนี่ย
โอ้ครับ
สาวเรา
ครับผมครับผมครับ อ่ะหยุดสก่อนอวยพรก่อน จ้าโอ้ถ่ายรูปถ่ายรูป